กับอนาคตครับเกี่ยวกับเรื่องโควิดไปแล้ว ผมมีคำถามที่สองครับอาจารย์
นะ
คำถามที่สองก็ยังไม่ผมยังไม่เคยบอกคำถามอาจารย์นะแล้วก็ไม่ได้เตรียมนะครับเอาสัมภาษณ์สดเลยนะครับ
ครับ
ถ้าอาจารย์ตอบได้ก็ตอบตอบไม่ได้ไม่เป็นไรครับคำถามที่สองผมถามว่า
ครับ
เนื่องจากว่าพระสงฆ์ที่อยู่ในประเทศไทยเนี่ยมีถึง2 ถึง 3 แสนรูป
ครับ
ทำไมไม่ติดโควิด -19 แม้แต่รูปเดียวเลยครับ
แปลกไหมล่ะท่าน
ก็ผมว่าถึงแปลกไงครับ <laughs> ครับผม มีอาจารย์ภูมิมีเหตุผลอะไรครับ
ทั้ง คือ ถ้าเราย้อนเป็น หลายหลายร้อยหรือเป็นพันปี หรือคำทำนายของพระพุทธโคดมบรมครูสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์ที่สี่ นะฮะ พระองค์ท่านตรัสไว้ว่า ศาสนาพุทธ หรือคนที่นับถือศาสนาพุทธ จะอยู่รอดปลอดภัยมากที่สุด
ครับ ครับ
นะอันนี้เป็นคำตัดเป็นลองเปิดดูได้เลยว่าคำตัดองค์สัมมาสัมพุทธเจ้า สยามประเทศหรือประเทศที่นับถือ
ครับ
ศาสนาพุทธ และพุทธศาสนาจะมาเจริญรุ่งเรืองเติบโตอยู่ในสยามประเทศ
ครับ ครับ
นะฮะ
ครับ
เทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างเช่นอัครสาวกขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างเช่นนะครับ
ครับ
ปู่ชีวกเขาเรียกว่าเม็ดยาฤาษีทิ้งไว้ให้ภาคอีสานอยู่มากมาย
ครับครับผมอาจารย์เคยเล่าให้ฟังนะครับครับผมครับ
อย่างหนึ่ง ครับแล้วก็สองปู่ใหญ่เทพโลกอุดร
ครับ
ถ้าใครที่รู้และสัมผัสท่านได้ หรือคนที่มาแนวปฏิบัติทุกคนจะต้องได้สัมผัสหรือได้เจอองค์ปู่ใหญ่องค์นี้แทบทุกคน
ครับ
นะฮะแล้วปู่ใหญ่ท่านทำหรือมอบอะไรไว้ให้บ้าง
ครับ ครับ
อย่างเช่นคำว่าที่ผมเคยบอก ครั้งที่แล้วว่าประหลอดดำ
ครับ
แล้วผมบอกได้เลยว่าในสยามประเทศเนี่ยมีสิ่งนี้คือประหลอดดำที่คอยช่วยเหลืออยู่
ครับ
นะแต่ทีนี้
เอาง่ายๆครับคือคำว่าปลอดดำหมายความว่าโดยภาพรวมเชื้อโรคนี้มันก็เข้ามาพอๆกับประเทศอื่นแต่ว่าหนึ่งมาเจอในเรื่องของพุทธคุณของศาสนา
ครับ
แล้วก็มาเจอปลอดดำใช่ไหมครับ
ครับ
ปลอดดำเนี่ยเขาไม่อยู่ในทั่วๆไปเขาก็ไปคล้ายๆกับไปทำลายหรือไปกิน
ใช่คือ
สิ่งที่ไม่ดีประมาณนั้นใช่ไหมครับที่มันทำให้เราเกิดโรคภัยไข้เจ็บใช่ไหมครับ
ใช่คืออันนี้นะฮะท่าน คำว่าประหลอดเนี่ย ประหลอดถ้าใครที่สะสมพวกแร่ธาตุต่างๆนะฮะ ท่านลองพิไปดูได้เลยว่าประหลอดเนี่ยนะฮะแม้กระทั่งในก้อนหินประหลอดยังแทรกเข้าไปได้เลย
ครับผมครับ
ทีเนี้ยแม้แต่ก้อนหินประหลอดก็ยังแทรกอยู่แทรกได้ และเขาก็เดินทางเหมือนสายแร่สายทองคำได้เหมือนกัน
ครับ
ประหลอดเนี่ยนะฮะเหมือนสายแร่ เหมือนอย่างแร่ทองคำนี่เป็นสายแร่นะท่านคุณชูเหมือนกันเลย
อ๋อครับ
เขา ก็ลอยล่อง เหมือนมีชีวิตจิตวิญญาณ
ครับ
เหมื
แต่ว่าเรามองไม่เห็นใช่ไหมครับอาจารย์เรามองไม่เห็นแค่นั้นเองสัมผัสคือมนุษย์ธรรมดาสัมผัสไม่ได้ถูกต้องไหมครับ
อนมีจิตวิญญาณ ใช่ ถูกต้องเนี่ยคือมันถึงบอกว่ามันพูดลำบากมันอึดอัดใจแต่ก็อยากจะพูด
ครับครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับมาถึงตรงนี้แล้วท่านใดที่ไม่มีความเชื่อด้านนี้ท่านอย่าเปิดฟังต่อนะครับท่านใดมีรู้สึกว่าอยากจะติดตามเรื่องราวต่อมีเหตุมีผลก็ขออนุญาตเรียนเชิญฟังต่อครับเชิญครับอาจารย์เชิญต่อครับ
ครับ ครับทีเนี้ยประหลอดเนี่ย ที่อยู่อาศัยของประหลอดก็คืออย่างแรกในป่าลึก
ครับ
ในที่ชุ่มชื้น ในที่น้ำเน่าน้ำเหม็นในที่ซากพืชซากสัตว์ต่างๆและตามถ้ำตามผาต่างๆนะฮะ
ครับ ครับ ครับครับ
ประเทศของเราเนี่ยมีประหลอดอยู่แทบทุกภาค
ครับ
ประหลอดนี่คือประหลอดธรรมชาติไม่ใช่ประหลอดซื้อขายตามท้องตลาดหรือร้านขายยานะครับต้องเข้าใจ
ที่เขามาวัดอุณหภูมิใช่ไหมครับไม่ใช่อย่างนั้นใช่ไหมครับ
คนละอย่างเลยท่านครับ
คนละอย่าง <laughs> ครับผม
ทีเนี้ย <coughs> ประหลอดเนี่ยที่ผมบอกแล้วไงว่ากินของเน่าของเสีย แล้วประเทศเราเนี่ยมันโชคดีที่เรามีประหลอดแทบทุกภาคเลย
ครับผม
เพราะฉะนั้นคนโบราณเขาจะถ้ามีวิชาแก่กล้าเขาจะเรียกประหลอดเนี่ยเอามาประจุเป็นเบี้ยแก้
ครับผม
แล้วทีนี้เบี้ยแก้เนี่ยจะกันยาสั่ง ยาเบื่อ และแม้กระทั่งโรคหาในอดีตที่เคยเกิดมาก็หยุดด้วยเพราะเกี่ยวกับประหลอดนี้เหมือนกัน
ครับผมครับผมครับ
แต่ในปัจจุบันนี้พอคุยถึงเรื่องประหลอดปุ๊บ ถ้าเราไปพูดหรือเปิดเผยหรือทำ อะไร เห็นแบบ จะแจ้งเกินก็โดนอุตริอีก
ครับผมครับผมก็เป็นอันว่าเชื่อเฉพาะบุคคลแล้วกันนะครับคนไหนไม่เชื่อหรือว่าไม่ได้มีความเชื่อก็เคารพความคิดซึ่งกันและกันนะครับเอาเฉพาะคนที่เชื่อและฟังต่อครับ
เนี่ ยคือข้อจำกัด ครับ
ครับผม
ครับและทีนี้
ทีนี้ อาจารย์ครับ
ครับ
ตอนนี้กลับมานิดหนึ่ง ผมก็ยังถามเหมือนเดิมว่าทำไม พระจึงไม่ติดโควิด -19 เลย มีอะไรครับที่ตอบแบบชัดเจนนะครับ
ก็นี่ ไงฮะ ก็คือนี่ไงก็คือประเทศเราเนี่ย ผมถึงบอกตอนต้นไงฮะองค์สัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านคงมองแล้วว่าสยามประเทศ จะต้องเป็นที่พำนักพักพิงและเจริญพุทธศาสนาอยู่ที่นี่ท่านจึงส่ง <coughs> ศิษยานุศิษย์หลายองค์พระอรหันต์หลายท่านมา
ครับ ครับ
ทำหรือปลุกหรือเสกหรือสร้างสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้ให้
ครับ
ในหลายๆที่โดยเฉพาะแถบชัยภูมิหรือภาคอีสาน มีของที่เป็นมรดกพุทธศาสนาเราไว้เยอะเพียงแต่คนไม่ได้เอามาใช้หรือใช้ไม่เป็นหรือไม่เข้าใจตรงนี้เองท่านครับ
ครับ อืมครับนี่คือเหตุผลของอาจารย์นะครับครับผม
นี้ ทีนี้ ใช่แล้วทีเนี้ย พระสงฆ์เนี่ยก็คือพุทธบริษัทหรือสาวกของสัมมาสัมพุทธเจ้า
ครับ ครับ
ฮะเพียงแต่ว่า คนไม่เข้าใจหรือคนอาจจะมองข้ามผมเชื่อว่าพระสงฆ์เนี่ยแทบทุกวัดในช่วงโควิดหนักๆเนี่ยพระสงฆ์ช่วยสวดมนต์ปฏิบัติกัน
ครับ ครับอุทิศส่วนกุศลให้ด้วยใช่ไหมครับ
แล้ว ใช่แล้วทีเนี้ยเมื่อท่านสวดมนต์หรือปฏิบัติแต่เพียงอาจจะไม่ได้ออกโซเชียลคนอาจจะไม่รู้ก็ได้ไงฮะท่าน
อย่างเช่นการสวดรัตนสูตรหรือเปล่าครับประมาณนั้นไหมครับอาจารย์
ถูกต้องถูกต้องทีนี้ไอ้โรคโควิด จริงๆมันก็คือโรคหาอย่างหนึ่ง
ครับ
เมื่อชมพูทวีปเคยเกิด หาลงหาเขาเรียกว่าหาลง องค์สัมมาสัมพุทธเจ้าก็ใช้ ลูกศิษย์ของพระองค์ท่านสวดรัตนสูตร
ครับ
รักษาหรือช่วยปัดเป่าให้หายไปได้
ครับผมครับผม
ก็เหมือนในพระสงฆ์ของเราในประเทศสยามประเทศในช่วงขยะระยะนี้เลยครับ เหมือนกัน
ครับผมครับผมครับผม
ครับ
ครับก็ต้องขอขอบพระคุณครับก็ได้ความรู้อย่างชัดเจนแล้วนะครับเกี่ยวกับเรื่องของว่าทำไมพระสงฆ์ในประเทศไทยจึงไม่ติดโควิดเลยนะครับแต่ในขณะเดียวกัน เราก็ต้องขอขอบคุณนะครับทั้งภาคราชการและก็ทางภาคเอกชนแล้วก็บุคลากรทางแพทย์ทุกท่านนะครับที่ได้ร่วมแรงร่วมใจอสม.ทุกคนเลยนะครับที่มีส่วนร่วม ในการที่จะทำให้โควิด -19 เนี่ยครับค่อยๆหายไปจากประเทศไทยนะครับก็ต้องขอให้กำลังใจทุกภาคส่วนครับอาจารย์ภูมิครับ
สำหรับเรื่องราวต่างๆนะครับที่ได้พูดคุยวันนี้กับอาจารย์ภูมิเทพมนต์ครับ คนสแกนอนาคตนะครับก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับและก็เป็นความคิดเห็นเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นนะครับขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ